สวัสดีคุณผู้ชมวันนี้นะครับก็พบกับช่อง b&m Channel กันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับ จะมาแนะนำนะครับใครที่หา กันร้อนนะครับกันร้อนเพลาเครื่องตัดหญ้านะครับเพลาเครื่องตัดหญ้า มันจะอยู่ตรงข้างนะครับมันจะอยู่ตรงข้างเวลาเราสปายแล้วนะครับมันจะร้อนนะครับถ้าไม่มี ผ้ากันร้อนนะครับหรือว่า ตัวหุ้มเพลาตัวนี้นะครับคุณผู้ชมตัวนี้นะครับสั่งมานะครับของยี่ห้อม้าทองนะครับยี่ห้อม้าทอง ตัวนี้ราคาแค่65 บาทนะครับผมได้มาในราคา65 บาทเดี๋ยวมาลองใส่ดูกันนะครับว่ามันจะ ใส่กันได้พอดีไหมนะครับเขาบอกว่าสามารถ ใส่ได้กับรุ่น 411 นะครับ NBC RBC นะครับได้หมดนะครับเดี๋ยวมาลองใส่กันนะครับว่ามันจะใช้ได้ไหมนะครับคุณผู้ชมแค่65 บาท มารีวิวให้ดูนะครับเผื่อใครที่กำลังมองหาอยู่แค่นั้นเองนะครับเผื่อใครที่มองหาอยู่นะครับก็เห็นว่าราคามันไม่แพงนะครับราคามันไม่แพงก็เลย มาแนะนำกันนะครับมาแนะนำกัน ตรงนี้นะครับก็จะเป็นตีนตุ๊กแกนะครับเป็นตีนตุ๊กแกนะครับ เป็นตีนตุ๊กแกนะครับ มาลองใส่กันดู ใส่ได้พอดีนะครับคุณผู้ชม ถือว่าใส่ได้พอดีนะครับ แต่มันดูสั้นๆไปหน่อยนะครับมันจะดูสั้นๆแปลกๆตาไปหน่อยนะครับของผมนะครับมันไม่มีตั้งแต่ซื้อเครื่องมาแล้วนะครับตั้งแต่ซื้อเครื่องมาใช้งานมา 5-6 ปีแล้วนะครับเครื่องนี้นะครับ 5-6 ปีแล้วนะครับคุณผู้ชมทนมากนะครับทนมาก แต่มันใช้งานได้นะครับนี่ครับมันใช้งานได้นะครับก็ถือว่ามันเข้ารูปเข้ารอยอยู่นะครับเข้ารูปเข้ารอยอยู่นะครับก็ช่วยกันร้อนนะครับได้ระดับหนึ่งเลยนะครับดีกว่าไม่มีนะครับเวลาตัดนานๆนะครับร้อนข้างเอวนะครับร้อนข้างเอวนะครับ ถ้าสนใจนะครับท่านผู้ชมที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้นะครับใต้คลิปวิดีโอไปกดดูกดซื้อกันได้เลยนะครับผมได้มา65 บาทนะครับ แนะนำนะครับแนะนำให้เก็บโค้ดส่งฟรีนะครับเก็บโค้ดส่งฟรีใครเก็บโค้ดไม่เป็นนะครับก็ให้ลูกๆหลานๆเก็บโค้ดให้นะครับคุณผู้ชมนะครับจะได้ในราคา สินค้านะครับไม่ต้องออกค่าส่งนะครับไม่ต้องออกค่าส่งนะครับคุณผู้ชมอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ก็มาแนะนำนะครับมาแนะนำเผื่อจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับใครที่มองหาอยู่แค่นั้นเองนะครับ411นะครับ NBC RBC ใช้ได้หมดเลยนะครับยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับจะมาทำอะไรจะมารีวิวอะไรนะครับกดติดตามไม่ได้เลยเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ